ดี๋ยวผมจะไปสร้างคำร้องตัวต่อไปเลยนะครับผมที่เป็นของการต่ออายุนะครับ ขอปิดแถบหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องสักครู่นะครับ ต่อไปนะครับผมเราจะไปรันในส่วนของตัวขอหนังสือรับรองสถานีบริการกรณีต่ออายุนะครับผมตัวนี้นะครับ เหมือนกับตัวอุปกรณ์เรือเลยนะครับผมเราจะสามารถนำ <coughs> นี่นะครับนำตัวเลขจากหนังสือนี้นะครับ กรอกเข้าไปนะครับ ตัวข้อมูลที่เราได้ทำการกรอกไปเมื่อตอนขั้นตอนการออกใหม่นะครับผมก็จะขึ้นโชว์แบบ auto fill เลยนะครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเอิร์ธดึงข้อมูลเพิ่มเติมจากครั้งก่อนขึ้นมาให้เพิ่มนะคะตาราง maker อันนี้หลุดไปนิดนึงค่ะขอโทษด้วยค่ะพี่
ครับผมตอนนี้ข้อมูลส่วนอื่นๆก็ได้ขึ้นโชว์มาแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวทางบริษัทจะไปเพิ่มในส่วนของตัวข้อมูล Maker ให้ค่า default เป็นตัวค่าที่เรากรอกเมื่อก่อนหน้านะครับ ไปด้วยนะครับผม กับจะไปเพิ่มแก้ไขนะครับ ก็จะเป็น mock ไปก่อนนะครับผมเป็นตัว mock ข้อมูลให้ ครับผมกรอกข้อมูลครบถ้วนในตรงหน้ากรอกคำร้องสร้างคำร้องตัวนี้นะครับเพื่อไปยัง status ถัดไปนะครับผม ก็ต้องกรอกตัวข้อมูลผู้ยื่นคำขอให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม เลือกเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่ status ทางผู้อำนวยการนะครับ ขั้นตอนก็จะเหมือนกับการของต่ออายุอุปกรณ์เรือนะครับผม เราจะรันแบบเร็วๆไปเลยนะครับ หัวหน้างานรับดูข้อมูลทั้งหมดจากทางผอ.และส่งมอบให้กับผู้เกี่ยวข้องนะครับผม ก็ย้ายไปล็อกอินของตัว User เจ้าพนักงานตรวจเรือที่ได้รับมอบหมายนะครับ เลือกวันที่ต้องการนัดหมายนะครับผม ระบุเป็นวันที่หรือเป็นเวลาก็ได้นะครับ จากนั้นตรวจสอบอีกครั้งนึงนะครับผมเรื่องข้อมูลประเมินผ่านไม่ผ่านนะครับผมซึ่งเดี๋ยวตัวนี้เพื่อเราจะขอประเมินให้ขึ้นเป็นผ่านเลยนะครับ เพื่อไปยังขั้นตอนต่อไปเพราะในส่วนของขั้นตอนการตีกลับแก้ไขก็จะมีหน้าตาเหมือนกับตัวสักครู่ที่เราได้เทสให้ดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการออกเอกสารพรีวิวแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับผมตัวหัวข้อภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็จะมี field ทั้งหัวรายละเอียดบนเอกสารก็จะมีทั้งตัวรูปแบบของทั้งภาษาไทยและอังกฤษขึ้นโชว์ไว้เลยนะครับผมโดยจะอ้างอิงตามตัวสถานีบริการที่เราได้กรอกตรงข้างบนนะครับ ตรวจสอบรีวิวเอกสารนะครับผม อันนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวเอกสารตัว preview นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับผม ค่าลายน้ำ preview อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ดำเนินการไปยังขั้นต่อไปนะครับผมก็คือส่งเข้าทางหัวหน้านะครับผม นี่นะครับผมหัวหน้าตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมประเมินนะครับ หากไม่ผ่านก็สามารถตีกลับแก้ไขเพื่อให้เจ้าพนักงานตรวจเรือแก้ไขข้อมูลก่อนพิมพ์เอกสารนะครับผม เนื่องจากเราไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วเราก็จะดำเนินการต่อเลยนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการออกใบสั่งนะครับผมกลับไปที่ user ของธุรการที่เป็นผู้สร้างคำร้องนะครับ ออกใบสั่งนะครับผม นิติบุคคล ข้อมูลก็จะขึ้นโชว์มานะครับ นะครับผมตัวที่เรากรอกเป็นนิติบุคคลเมื่อกี้นี้ก็จะขึ้นโชว์เหมือนกับตัว กรณีที่ผู้ยื่นเป็นบุคคลนะครับผม ตามใบสั่งนะครับผม เข้าตัว user อีก user หนึ่งที่เป็นของเกี่ยวกับด้านที่เกี่ยวกับการเงินนะครับผม หรือเป็น user ที่เกี่ยวกับการเงินก็ได้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นระบบชำระค่าธรรมเนียมก่อนเพื่อดำเนินการชำระค่าธรรมเนียมในลำดับถัดไปนะครับ เพิ่มช่องทางชำระการชำระเงินนะครับผม สดนะครับ บันทึกใบเสร็จครับผม ใบเสร็จก็จะมีออกมาจะหน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้กลับไปส่วนของทางผอ.นะครับผม ให้ผอ.อนุมัติอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะออกเอกสารตัวจริงครับ ข้อมูลทุกอย่างถูกต้องแล้วผอ.สามารถพรีวิวเอกสารอีกครั้งหนึ่งก่อนได้นะครับผมก่อนที่จะอนุมัติให้ผ่านนะครับ ซึ่ง ไม่มีข้อมูลที่ต้องแก้ไขแล้วนะครับผมก็สามารถผ่านได้เลย กลับไปยังตัว user ของตัวธุรการนะครับ เพื่อทำการออกเอกสารตัวจริงนะครับ พิมพ์เอกสารใบรับรองนะครับผมทีนี้เอกสาร ตัวต่ออายุของเราก็จะขึ้นเป็นตัวจริงแล้วนะครับผมนี่นะครับ ตัวชื่อที่ตอนแรกเว้นไว้ก็จะกรอกในเอกสารตัวจริงนะครับ Signature QR code ก็จะ ตัว QR code แล้วก็ Digital Signature นะครับผมตัวค่าลายน้ำ Preview ก็จะหายไปนะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ โทษครับเมื่อกี้ไม่ได้กดตัว ต้องเลือกเป็นใช่ก่อนนะครับผมเพื่อคลิกบันทึกนะครับ ก็จะเข้าไปในส่วนของ group log ที่เป็นเสร็จสิ้นนะครับผม เอกสารที่ได้ดำเนินการออกไปก็จะมาตรงนี้นะครับ สามารถเปิดดูได้ดาวน์โหลดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิ้นสุดของตัว flow ของสถานีบริการนะครับผม
ออกใหม่ใช่ไหมคะ
พอตัวต่ออายุครับผมเมื่อกี้ต่ออยู่แล้วนะครับ
ต่อ ขอโทษ
โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวขอสรุปก่อนนะครับผมว่านะตอนนี้ของเราได้ run ตัว flow นี้ไปแล้วนะครับผมก็จะมีส่วนของ ขอใบรับรองผู้ทดสอบมาตรฐานอุปกรณ์ทั้งกรณีออกใหม่แล้วก็ต่ออายุนะครับผมเหมือนกันนะครับผมตัวขอหนังสือรับรองสถานีบริการตัวกรณีออกใหม่และต่ออายุเราก็ได้โชว์ให้ดูไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ตัวถัดไปเลยนะครับผมคือตัว CLC นะครับผมก็คือตัวใบรับรองความผิดทางแพ่งต่อความเสียหายจากมลพิษเลยครับผมเชิญครับ
ขอโทษครับ ครับเมื่อกี้ในใบ cer ตอน generate ออกมาที่เป็นชื่อรุ่นนะครับมันใช้คำว่า make ถูกต้องไหม
ครับ คำเป็นคำว่าอะไรนะครับ
เปิดเอกสาร
ใน
ได้
ใบ cer ที่ generate อะครับ
ของสถานีบริการนะครับผม
ใช่ครับ
เปิดเอกสาร
นี่ครับ ครับผม
อ่ะ ด้านล่างครับ เออมันผิดเหรอ มันเลื่อนลงไป ลงมาเลื่อนลงมาหนึ่งคำว่า
อีกหน้า
make เนี่ยครับตรงเนี้ยมันต้องใช้คำว่า maker ครับ
ขออีกทีได้ไหม
คำว่าอะไรนะครับผม
คำว่า make เนี่ยครับ มันต้องใช้คำว่า maker ต้องเติมตัว r ไปตัวหนึ่ง
อ๋อ เติมตัว R ได้ได้
ได้ครับผม
ครับผมครับ
โอเค
ไวเลยนะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวทางเราปรับปรุงเดี๋ยวเราแก้ไขให้ครับ
ใช้คำภาษาอังกฤษ ครับผมครับ
นี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะขอไป